สวัสดีครับพบกับจารย์เอสนะครับกับโซโล่เพลงคุกเข่าของวง COCKTAIL นะเป็นอย่างไรไปดูกันเพลงนี้นะครับผมว่านะถ้าที่ผมฟังเนี่ยมันจะมีหลาย part เข้ามามันเหมือนการเล่าเรื่องเล่าเรื่องความรู้สึกอะไรบางอย่างลงไปในกีตาร์นะครับสังเกตมีหลายส่วนจริงๆนะครับส่วนแรกมันเปิดด้วยแบบนี้ นี่ครับนี่คือส่วนแรกที่มันเปิดขึ้นมาครับแล้วก็มาเป็นตรงนี้ครับ สังเกตครับว่าสองท่อนที่ผ่านมาที่เล่นเมื่อกี้นะครับสังเกตว่ามันจะมีวิธีการลำดับโน้ตและวิธีการเล่นที่ค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันท่อนที่สามแบบนี้เลยครับ มันมีเล่าเรื่องอยู่ตลอดเวลานะครับโน้ตสวยมากต่อไปครับคู่แปดนะครับที่เราคุ้นเคยครับ พอท่อนจบนะครับเป็น feeling นะครับเพลงนี้มีการใส่ feeling นะ feeling ต้องมีความแบบสนุกสนานมีความดุดันแอบซ่อนอยู่ตลอดเวลานะครับ ท่อนสรุปครับ มีความเคลียร์ของตัวโน้ตมากนะครับเพลงนี้นะครับเทคนิคที่ใช้เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับมีความต่อเนื่องที่ชัดเจนสวยงามแต่ story เรื่องราวในการเล่าเรื่องของเพลงนี้ผมว่ามันเด็ดมากเลยนะครับไพเราะจริงๆมันด้วยหลายอารมณ์พบกันใหม่เพลงต่อไปสวัสดีครับ